สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงความรักและความสัมพันธ์ ด้วยศาสตร์แห่งการอ่านไพ่ยิปซีและไพ่ Oracle Princess of Tarot ชะตาชีวิตลิขิตรักนะคะ ก็คลิปนี้เป็นคลิป random นะคะ มาในหัวข้อเรื่องที่ว่า อัปเดตสถานะที่เขาให้คุณอยู่ในใจนะคะ ตอนนี้เวลานี้นะ คุณอยู่ในใจเขาเนี่ยนะคะ เขาให้คุณอยู่ในสถานะอะไร เรามาดูสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขากันดีกว่านะคะ Trust เขาบอกว่าขอให้เชื่อใจเขานะคะ Finance and Career ไม่ว่าจะเป็นปัญหาอะไรที่มันเกิดขึ้นนะคะ ระหว่างคุณกับเขาหรือว่าเขากับคุณไม่ค่อยได้คุยกัน เขามีปัญหาในเรื่องของการเงินการงานที่จะต้องเคลียร์แล้วก็สะสางนะคะ ก็เลยไม่ค่อยมีเวลาว่างให้กับคุณนะคะ Engagement ความสัมพันธ์ครั้งนี้ มีโอกาสที่จะพัฒนาความรักเป็นคู่ครองคนรักกันนะคะ อยู่กันยันแก่ยันแก่ยันเฒ่าเลยนะจ๊ะ Past Life Relationship เพราะว่าเขาหลงไหล เขาคลั่งไคล้ในตัวคุณมากๆนะคะ แล้วก็อยากจะใกล้ อยากจะเดินทางมาเจอคุณ อยากจะสัมผัสคุณนะคะ Release your ex นะคะ ขอให้คุณปลดปล่อยความรู้สึกที่ไม่แน่ใจ ความรู้สึกที่กังวลใจ ความรู้สึกที่สงสัยนะคะ ออกไปนะคะ เพราะว่าเขาบอกว่าขอให้เชื่อใจเขา ไว้ใจเขานะคะ ไม่ต้องมาจับโน่นนะคะ ชนนี่เป็นเรื่องนั้นเป็นเรื่องนี้ไปฟังคนโน้นไปฟังคนนี้พูดนะว่าเขาเป็นคนยังไงนิสัยยังไง ขอให้คุณมั่นใจแล้วก็เชื่อใจเขานะว่าเขาคนนี้รักคุณนะแล้วก็จริงจังจริงใจ แล้วอยากจะพัฒนาความรักความสัมพันธ์ไปกับคุณนะคะ อาจจะเป็นคนทางไกลรักทางไกลนะคะเดทออนไลน์รักออนไลน์ด้วยก็ได้นะคะคุณกับเขาไม่ได้อยู่ใกล้กันอาจจะคบอาจจะคุยกัน แล้วก็มีปัญหาในเรื่องของการเงินการงาน ระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์ครั้งนี้ จึงไม่ค่อยมีเวลาที่จะมาเคลียร์กันมาพูดมาคุยกันนั่นเองนะคะ เดี๋ยวมาดูนะคะว่า เขาให้คุณอยู่ในสถานะอะไรในใจเขานะคะ เรามาดูนะคะในเรื่องของการกระทำคำพูดของเขาที่เขาอยากจะบอกกับคุณนะ The Sun จ้า คุณคือคนที่มามอบความสุขให้กับเขานะคะ คุณคือแสงสว่างในใจเขา เป็นคนที่เขาภูมิใจ เป็นคนที่เขาไว้ใจ เป็นคนที่เขารักมาก ตอนนี้เวลานี้เขามีความสุขมากๆ ที่เขาได้มีโอกาสมาเจอคุณ ได้ทำความรู้จักกับคุณนะคะ อดีตที่ผ่านมามันเหมือนกับว่าตัวเขาเนี่ย เคยเจ็บปวด เคยอกหักนะคะ เคยผ่านร้อนผ่านทุกข์ผ่านหนาวมาเกี่ยวกับเรื่องราวความรักมาแล้วนะคะ จนเหมือนกับว่า ทำใจได้ แล้วก็เปิดโอกาสเปิดใจให้ตัวเองได้ พบเจอความรักที่ดีๆนะคะ ซึ่ง คนที่เขาเปิดใจให้พอนะคะถึงช่วงเวลาที่แบบ เขาได้ รู้สึกว่าตัวเองนั้นพร้อมแล้วที่จะมีความรักใหม่ นะคะ คือเขาไม่อยากจะโสดต่อไปหรอกนะ เพราะว่าอาจจะเหมือนกับว่าเขาเครียดด้วยนะคะ แล้วก็ความรักเนี่ยที่เขามองว่าพอมาเจอคุณเนี่ย คุณทำให้เขารู้สึกเหมือน รู้สึกไม่ต้องแข่งขัน รู้สึกว่าไม่ต้องพยายาม ไม่ต้องเหนื่อยนะคะ เพราะว่าคุณดูเหมือนกับว่าแสดงออกนะ ชัดเจนในด้านของความรู้สึกนะ คุณเป็นคนน่ารัก นะ เป็นผู้หญิง เป็นผู้ชายที่น่ารักมาก โดยที่แบบเขาไม่ต้องเหนื่อย ไม่ต้องเครียดนะคะ ไม่รู้สึกว่าจะเจ็บปวดเลยนะคะ คนคนนี้น่าจะเจอความสัมพันธ์ที่แบบ คบคุยอยู่กับคนเจ้าชู้มานะ หรือว่าโดนหักอกมานะคะ หรือว่า คุยในความสัมพันธ์หลายๆคนเป็นตัวเลือกด้วยก็ได้นะคะ จนเหมือนกับว่า ตัวเขาเองเนี่ยนะไม่กล้าที่จะเปิดใจละ นะคะไม่กล้าที่จะมีความรักใหม่แล้วนะคะแต่นะคะ คุณกับเขาน่าจะเป็นพลังงานของคนเก่าๆ คนรู้จักกันนะคะอาจจะเป็นเพื่อนสมัยเรียน เพื่อนสมัยทำงานเก่าบริษัทแห่งเก่า หรือว่าคนเก่าที่เคยคุยกันแล้วก็เหมือนกับว่าตอนนั้นไม่ได้สานสัมพันธ์กันอาจจะจบกันไปหรือว่าเลิกกันไป หายกันไป แต่ว่าไม่ได้หายในรูปแบบของการที่ รู้สึกไม่ดีต่อกันนะ รู้สึกดีๆ รู้สึก เป็นเพื่อนกันนะคะ คือมันมีความเป็นเพื่อน มีความผูกพันกันอยู่นะคะ แล้วเขาก็เกิดความไว้ใจกับคุณนะคะ แล้วก็มันเหมือนกับว่าตัวเขาอาจจะรู้สึกว่าตอนนี้ ตัวเขายังไม่พร้อม นะคะในเรื่องของ การที่จะพัฒนาความรักไปกับคุณเลย แต่เหมือนกับว่าพอมาเจอคุณเนี่ย คุณทำให้เขา ลังเลใจนะคะระหว่าง การแต่งงานนะคะ การมีครอบครัวใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ กับการอยู่เป็นโสดนะคะมองว่าคนคนนี้น่าจะเหมือนกับเจอเหตุการณ์เรื่องราวความรักที่มันแย่ๆนะคะหรือว่าครอบครัวพังทลาย นะคะ บ้านแตกสาแหลกขาดมาจนมาเจอคุณนะมาเจอคุณคนที่ใช่นะที่เหมือนกับว่าเขามีความลังเลใจเขาบอกว่าเขาจะสละโสดแล้วนะ พอมาเจอคุณเนี่ยนะคะ แล้วก็ อีกใจหนึ่งก็คือแบบไม่กล้าที่จะมีครอบครัวนะคะ ก็เลยเหมือนกับว่ามีความลังเลใจนะคะณตอนนี้เวลานี้พอมาเจอคุณรู้สึกว่าชอบอะนะคะรู้สึกว่าถูกชะตานะคะรู้สึกว่าคุณคือคนที่ใช่เนาะคุณดูมีชีวิตชีวามีชีวิตที่ดีงามเลยนะ สดใสอะทำให้เขารู้สึกดีๆ นอกจากมีความเป็นเพื่อนกับคุณ นะคะทุกครั้งที่แบบว่าได้เจอคุณหรือว่าได้มองคุณผ่านโซเชียลออนไลน์ต่างๆ บางคนท่านก็เป็นเพื่อนกันในโซเชียลออนไลน์ก็รู้สึกว่า เอ๊ะพอเขามาส่องมาเจอคุณแล้วทำไมชีวิตคุณดีจังมีความสุขจัง ถ้าเขาได้มีโอกาสนะคะ ได้คุยกับคุณได้เป็นแฟนคุณได้สานสัมพันธ์กับคุณเนี่ยเขาคิดว่าชีวิตเขาน่าจะมีอะไรที่มันมีความสุขมากขึ้นนะคะเขามองว่าคุณเป็น The Empress อะเขามองว่าคุณคือผู้หญิงคือผู้ชายที่ เพียบพร้อมสมบูรณ์แบบพร้อมที่จะนะคะ ออกเรือนแล้วนะตัวคุณเนี่ยนะคะหรือว่าบางคนบางท่านมีพลังงานของการที่แบบว่าอาจจะเคยผ่านชีวิตครอบครัวมาแล้วเป็นพลังงานของพ่อม่ายแม่ม่ายนะคะแล้วก็โสดมานะคะแล้วก็มาเจอกัน มองว่าต่างคนก็ต่างเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายที่มาเจอกันแล้วก็มารักกันมาชอบกัน แล้วคนคนนี้เขาก็มองว่า เขาอยากจะเข้ามาจีบคุณนะ แล้วก็อยากจะสานสัมพันธ์กับคุณอยากจะพัฒนาความรักไปกับคุณอะนะคะแต่เหมือนกับคิดอีกทีนึงคือเอ๊ะจะจีบดีไหมนะคะจะจีบดีไหมหรือว่าดูไปก่อนหรือว่ารอดูไปก่อนนะคะยังไม่แน่ใจเลยว่าคุณอะ จะมีใจให้เขารักเขาชอบเขาหรือเปล่าถ้าแบบว่าเขาจะเข้ามาจีบคุณเนี่ยนะคะ คุณจะนะ โอเคเซเยสไปกับเขาหรือเปล่าเนี่ยเพราะว่าเขานะคะจริงจังในความสัมพันธ์นะแล้วถ้า คุณไม่พร้อมล่ะ ถ้าคุณมีคนอื่นล่ะถ้าคุณไม่โสดล่ะนะคะเขาก็ต้องอกหักเป็นครั้งที่สองสิฉะนั้นคนคนนี้ก็เลยเหมือนกับว่ามีความลังเลใจแล้วก็ไม่แน่ใจนะคะว่าจะเข้ามาจีบคุณหรือเปล่าเนี่ยนะคะแล้วคุณมีคนอื่นหรือเปล่าด้วยความที่แบบคุณน่ารักคุณสวยดูมีเสน่ห์นะคะคุณน่าจะมีคนอื่นเข้ามาจีบมาคุยเยอะแยะแหละนะคุณเป็นเดอะสตาร์นี่นะคะบางคนบางท่านก็เหมือนกับว่าเป็นคนสวยเป็นคนหล่อนะคะสวยเลือกได้หล่อเลือกได้ นะคะแล้วก็คุณอ่อนโยนอะนะคะคุณน่ารักนะคุณเป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายที่แบบว่าดูเรียบร้อยดูนุ่มนวลดูแบบเหมาะสมที่จะเป็นคุณพ่อเป็นคุณแม่ นะคะเป็น ครอบครัวที่อบอุ่นให้กับเขาได้นะคะก็เลยเหมือนกับว่าคนคนนี้ถ้าแบบเขาอยากจะเข้ามาจีบคุณล่ะจะทำไง ด้วยความที่แบบว่าเขาอ่ะเป็นคนที่ไม่ค่อยพูดนะคะแต่เขาอ่ะมีลักษณะของความแบบว่า เป็นผู้นำนะคะแล้วก็รักใครก็รักจริงนะคะแต่ถ้าอยากได้สิ่งไหนแล้วก็ต้องได้นะฉะนั้นสิ่งที่เขาคิดในใจก็คือวิธีที่จะเข้ามาจีบคุณนะคะตอนนี้เวลานี้คือแบบรู้สึกว่าชอบคุณแล้วแหละนะคะโอเคในระดับหนึ่งละนะรู้สึกว่าคุณคือคนที่ใช่แล้วแหละนะคะแต่ก็เหมือนกับว่ามีความกล้ากล้ากลัวๆนะคะที่ไม่กล้าเข้ามาจีบคุณเพราะว่ากลัวอกหักนะคะกลัวเสียใจกลัวคุณนะคะโกรธโมโหใส่เขานะคะกลัวเหมือนกับว่า คุณนะคะมีคนอื่นนะคะแต่ว่าเขามีความรู้สึกว่า มันเป็นพรหมลิขิตหรือว่าเป็นความรู้สึกที่บอกไม่ถูกนะคะว่าทำไมเขาถึงรู้สึกกับคุณแบบเนี้ยทำไมรู้สึกผูกพันกับคุณอย่างนี้เหลือเกินนะคะบางคนบางท่านคือแบบว่าแค่ได้คุยกันหรือว่าได้เห็นหน้ากันได้ดูรูปนิดเดียวก็รู้ละนะคะว่าผูกพันกันแค่ไหน เขาหึงเขาห่วงคุณด้วยนะคะแล้วก็อยากจะเอาคุณนะคะมาเป็นของของเขาให้ได้อยากจะกอดเก็บคุณนะคะมาเป็นสมบัติส่วนตัวเลยทีเดียวนะคะแต่ก็ไม่รู้จะทำไงนะคะไม่ว่าจะกราบไหว้ขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ เพราะว่ามองว่าตัวคุณถ้าแบบ เขาจะเข้าไปเล่นๆนี้น่าจะโดนเหมือนกับว่า คุณอะ ต้องโมโหหรือว่าโกรธนะ ใส่เขาแน่เลยนะคะถ้าแบบว่าไม่ชัดเจนเนี่ยนะคะคุณน่าจะเหมือนกับว่า ปฏิเสธความสัมพันธ์กับเขาแน่เลยนะคะก็เลยเหมือนกับว่าเขาจะต้องคิดหาวิธีที่มันแบบแยบยลนะคะแบบว่าเข้ามานะคะอารุ่มอร่วยเข้ามาตกลงเข้ามาจีบคุณแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะทำให้คุณไว้ใจนะคะเหมือนกับว่าคนคนนี้นะคะ นอกจากจะไปกราบไหว้ขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วนะยังเหมือนกับว่า มีความที่แบบสวดมนต์นะคะณเมตตามหาเสน่ห์อะไรของเขาเนี่ยนะคะ พ่นมนต์ใส่คุณใหญ่เลยนะคะบอกว่าขอให้ได้คุณขอให้ได้คุณนะคะแอบส่องแอบดูคุณผ่านโซเชียลออนไลน์ตลอดเวลาไม่ให้คลาดสายตานะคะจนสุดท้ายแล้วนะคะคนคนนี้ก็เหมือนกับว่าได้มีโอกาสนะคะได้มีโอกาสเข้ามาพูดคุยกับคุณน่ะนะคะคือมันมีความรู้สึกที่อยากจะจีบคุณมานานแล้วจ้องมองคุณมานานแล้วแต่ก็ไม่กล้านะคะแต่สุดท้ายแล้วคนคนนี้นะคะจะทำบางสิ่งบางอย่างที่แบบเกินความคาดหมายนะคะเริ่มต้นนะ มีความคิดที่แบบว่า นะคะคือลุยละนะคะตั้งใจจะลุยละนะปีใหม่นี้แหละนะคะจะมีการ take action นะเข้ามาหาคุณเห็นไหมนอกจากจะเป็นการที่แบบว่าทักข้อความมาหาคุณเล็กๆน้อยๆแล้วนะจีบคุณเนี่ยนะคะมาบอกว่ารักคุณชอบคุณนะนะคะอย่างง้นอย่างนี้อย่างนั้นแล้วก็พูดนะคะบอกว่าไม่ได้เข้ามาเล่นๆนะเนี่ย เข้ามาจีบจริงๆแล้วก็อยากจะสร้างครอบครัวไปกับคุณจริงๆนะคะอยากจะให้คุณน่ะเปิดโอกาสให้เขานะคะให้เขาได้รู้จักให้เขาได้เรียนรู้ให้เขาได้คบหากับคุณนะคะคุยกันแบบเป็นเพื่อนไปก่อนก็ได้นะคะไม่ต้องรีบเนาะเรียนรู้กันไปเรื่อยๆจนกว่าคุณจะมั่นใจ ว่าเขาอะนะคะจริงใจแล้วก็รักคุณมากแค่ไหนน่าจะเป็นคนทางไกลเนาะมองว่าคนคนนี้ก็มีความพร้อมในระดับหนึ่งนะคะไม่ว่าจะเป็น ฐานะการเงินการงานความมั่นคงเรียกว่าคุณกับเขามีความที่แบบ เหมาะสมในเรื่องของฐานะความรู้นะคะแล้วก็อายุที่ไม่แตกต่างกันมากนักนะคะแล้วก็คนคนนี้เขาอ่ะเป็นคนขี้เขินขี้อายนะแต่พอแบบว่าได้คุยกับคุณได้สนิทกับคุณแล้วเขาไม่อายแล้วนะคะเขาพูดเก่งคุยเก่งนะคะแล้วคุณอาจจะกลับเป็นคนที่แบบว่าหลงไหลหลงรักนะคะในตัวเขาเลยก็ได้นะคะก็จะมีการที่แบบว่าพูดคุยตกลงปรงใจนะคะพัฒนาความรักความสัมพันธ์กันนะคะแล้วก็วางแผนอนาคตข้างหน้าที่จะมาใช้ชีวิตคู่ร่วมกันแต่งงานกันนะจ๊ะเรามาดูลัคนาราศีของคุณและเขานะคะ ปีใหม่นี้เนาะนะคะปี 2565 นี้เป็นพลังงานของคนโสดนะคะคนที่กำลังรอเนื้อคู่นะคะของตัวเองอยู่ Princess นะราศีมีนชาวธาตุน้ำนะคะ อควาเรียสราศีกุมนะคะ ชาวธาตุลม จะได้มีโอกาสสละโสดแล้วนะคะเนี่ยนะคะ ผู้หญิงนะคะ ที่โสดหรือว่าผู้ชายที่โสดหรือว่าเนื้อคู่ของคุณก็จะเป็นชาวต่างชาติคนทางไกล หรือว่าอาจจะเป็นเพื่อนกันในโซเชียลหรือว่าเป็นเพื่อนกันมาก่อนนะคะวีโก้ราศีกันนะคะ ชาวธาตุดิน ริบบ้าราศีตุลนะคะ ชาวธาตุลม วีนัสนะคะชาวราศีพฤษภนะคะ แล้วก็ราศีตุลนะคะ วันที่เกิดของคุณและเขาก็จะเป็นวันที่ 7 วันที่ 6 วันที่ 11 วันที่ 2 แล้วก็วันที่ 16 นะคะ ขอให้พบเจอกันเร็วๆนะคะ ขอให้ได้สานสัมพันธ์กันเร็วๆนะคะ ได้สารภาพรักกันเร็วๆ แล้วก็ใช้ชีวิตคู่แต่งงานอยู่กินด้วยกันเป็นครอบครัวด้วยกันนะคะ ขอให้ happy ending นะจ๊ะสำหรับคนที่มาเจอคลิป random คลิปนี้ ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ